สารสกัดจากส้มช่วยลดน้ำหนักค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ รู้ไหมคะว่าสารสกัดจากส้มที่ชื่อว่า Citrus aurantium ค่ะ เป็นสารสกัดที่ได้มาจากส้มผลดิบ แล้วก็มาสกัดตัวนี้ดีมากเลย มันช่วยทั้งเรื่องควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ยังช่วยทำให้น้ำหนักลดได้ด้วย มันช่วยในเรื่องของ anti aging โดยที่มันเนี่ยเป็นสาร antioxidant ค่ะทำให้เราหน้าตาเด็กแล้วก็ลดความชราลงได้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดว่ามันนำไปผสมในพวกอาหารเสริมแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก ลดไขมันสะสม แล้วก็ทำให้รู้สึกอยากอาหารน้อยลงด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ สารสกัดจากส้มหรือว่า Citrus aurantium เนี่ยค่ะ จึงช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ